สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ รวมฮอตเสียงดีนะครับผมวันนี้ รวมมิกเสียงดีนะครับ อ่า ท่านถามหานะครับ พอดี power หมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้มาเพิ่มเติมเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านหลายๆ จังหวัดนะครับ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ หรือ อ่า เพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับผม ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวท็อปเลยตัวใหญ่ก่อน ตัวนี้มือแรกอยู่เท่าไหร่ครับ Soundcraft แท้ มือแรกอยู่ห้าหมื่นกว่านะครับผมตัวนี้นะครับ มือสองขายอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ ท่านที่เคยใช้น้ำเสียงก็คงจะรู้นะ ตัวนี้การันตีจาก Soundcraft นะครับ ท่านคิดดูว่ามือหนึ่งห้าหมื่นกว่านะครับ ของเขานะครับ ทั้งเอฟเฟกต์และเสียงเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ทุกอย่างจบทนทาน คราวนี้รุ่นนี้ก๊อปกันเยอะ Soundcraft แท้นะครับ ของแท้จะไม่ต่างจาก อี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ อันนี้มันจะเป็นรุ่น เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ไอ นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ Channel ยี่สิบ Channel ของ Soundcraft นั่นคือ ยี่สิบ โมโนนะ แล้วเขาจะมีอีกสองสเตอริโอ ถ้าเป็นเทียบกับมิกทั่วไปก็ สอง สี่ ก็คือ ยี่สิบสี่ Channel นะครับ อ่า ก็คือ ยี่สิบสี่ Channel ถ้าเป็นมิกทั่วไปอ่ะนะครับ ยี่สิบ นี่คือ ยี่สิบ โมโนของเขา อันนี้เป็นคราบกาวติดนะครับ เอาออกให้ละนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเป็นมิกยี่ห้ออื่นก็คือ ยี่สิบสี่ Channel นั่นแหละครับ ก็คือ ยี่สิบ โมโน สอง สเตอริโอ นะครับเนี่ย อ่า โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาสังเกตตรงไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ไม่ต่างจากรุ่นที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่า Soundcraft ไม่มีที่ไหน อ่า อันนี้ผมได้นะครับผม อันดับแรกเลยดูนะครับ แหวนจะเป็นสีดำหนาปึกเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ด้านในจะเป็นรูกลมนะครับ นะฮะ ด้านในจะเป็นรูกลม อ่า อันนี้อย่างไอแหวนกระดาษนะครับ เห็นไหม จะเหมือนรุ่น อี เอฟ เอ็กซ์ เลย จะมีแหวนกระดาษเนี่ย ทุกตัวรองน็อตเล็กๆนะครับ เนี่ย ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะ <coughs> แหวนกระดาษเล็กๆรองทุกตัวน็อตทุกตัวนะครับ เห็นไหมอืม อ่า ต่อไปก็จะเป็นแหวนพลาสติกใสนะครับ แหวนพลาสติกใส เนี่ย จะไม่ใช่แหวนเหล็กนะครับ จะเป็นแหวนพลาสติกใส ถอดออกหน่อยนอเนี่ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะลอง ถอดออกเพื่อเป็น ความรู้นะครับ ไหนดีอันนี้อ่ะง่ายๆแล้วกัน อ่า อ่า ไม่มีแหวนนี่ยุ่งเลยนะ <laughs> โอเคเนาะอ่านี่ ฮะมันจะเป็นแหวนพลาสติกใส มันจะไม่ใช่แหวนเหล็กนะครับ Soundcraft แท้ จะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย นะครับ ให้ดูนะ แล้วตัวเล็กมันก็จะเป็นแหวนกระดาษนะเห็นไหมอ่ามันจะเป็นทุกตัวเนี่ยของแท้จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ของแท้อันนี้ยังไม่ได้ <coughs> ยังไม่ได้อาบนมอาบน้ำให้นะยังไม่ได้ ปัดฝุ่นอะไรเลยนะมาถึงก็เอามาลงก่อนนะครับมีเวลา เป็นลูกค้าท่านไหนหานะครับผม มีฝุ่นนิดหน่อยเป่าก็เดี๋ยวหายละนะครับ อ่า ตรงนี้ต้องระวังหน่อยหนึ่งนะครับไม่มีบล็อกเดี๋ยวจะเป็นรอย เป็นรอยแล้วเสียของ โอเค หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทถ้าเทียบกับมือหนึ่งนะฮะอยู่ที่หมื่นเอออยู่ที่ห้าหมื่นกว่า Soundcraft แท้นะครับอ่าฝาครอบเป็นสีเหลือง อ่าตัวนี้จะเป็นมีรูกลมๆอยู่ข้างในเห็นไหม มีรูกลมๆข้างในแบบนี้ทุกตัว ตัวนี้จะเป็นแหวนดำนะครับ อ่า อันนี้เอามาให้ดูกันอ่าสุ่มมานี่ มีรูกลมทุกตัวครับ นะครับมีรูกลมทุกตัว ท่านไหนสนใจสอบถามได้ครับศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ เอามาให้ลงกันจะๆเลย <coughs> ใช้งานปกติทุกอย่างเทสทุกตัวนะครับผม ท่านไหนหานะครับ อ่าท่านไหนหา ของดีมีคุณภาพนะครับ มาท่านบอกราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เล่นคอดิจิตเอ่อมิกดิจิตอลดีกว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลเนาะ สำหรับท่านที่ใช้งานง่ายเน้นเสียงดีนะครับ ท่านมือหนึ่งห้าหมื่นกว่าบาทท่านไปเช็คในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับผม เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ ไอ นะฮะ Soundcraft ตัวนี้ ของแท้นะครับผม อ่ะเปิดอีกนี่ ด้านในจะเป็นรูกลมนะครับผมแล้วจะมีแหวนพลาสติกเห็นไหม ท่านสังเกตเห็นแหวนพลาสติกไหมอ่าเนี่ย จะมีแหวนพลาสติกรองนะครับไม่ใช่แหวนเหล็กถ้าแหวนเหล็กคือของก๊อปนะครับ ถ้าเฉพาะของ เฉพาะของไอ Soundcraft นะเนี่ย นะครับ แหวนจะรองแถวนี้ไปแต่แถวกลางจะไม่มีนะครับ อ่าสังเกตดูแถวกลางจะไม่มีนะครับ จะเป็นน็อตดำ ส่วนมากเขาจะใส่ตรงนี้รอบๆนะครับ รอบๆอ่านะครับจะเป็นน็อตดำ เหมือน ดี บี เอ็กซ์ แท้ครับจะเป็นน็อตดำนะครับท่าน ท่านไหนสนใจนะฮะศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผมสนใจ ต่อรองราคาได้นะครับ <coughs> ต่อรองราคาได้ นะครับผม อ่ะ ต่อไปมาตัวนี้ ตัวนี้เหมือนได้มือหนึ่งนะ อยู่ที่ สามพันสองร้อย พร้อมส่ง กล่องคู่มือครบนะ อยู่ตรงนี้ อ่า กล่องคู่มือครบเลย สามพันสองร้อย พร้อมส่ง อ่า ท่านไหน ท่านไหนนะครับ ชอบประหยัดหน่อยนึง อ่า มีนี้ อันนี้ไม่มีกล่องแต่สวยเหมือนกัน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง กล่องครบนี่สอง อ่า สามพันสองร้อย อ่า ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย พร้อมส่งนะครับผม ที่เอามาเสียงดีทุกตัวนะครับผม อ่า ตัวนี้ ตัวนี้มีปีกสภาพใหม่อยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง อะแดปเตอร์ซื้อใหม่ให้นะครับ หกร้อยห้าสิบ นะครับ สิบแปด วี เอ ซี อะแดปเตอร์ใหม่เลยนะครับผม ซื้อหกร้อยกว่า อันนี้ก็อะแดปเตอร์ใหม่ครับ หกร้อยกว่านะครับ อะแดปเตอร์ทนแบบนี้แข็งโป๊ะเลย ครับ ต่อไปมิกยามาฮ่าแท้นะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับผม ยามาฮ่าแท้ อ่ะ ยามาฮ่าแท้นะครับ สภาพยังสวยนะครับ อะแดปเตอร์แท้นะครับผม จะยาวมากเลย อะแดปเตอร์ของแท้นะ <coughs> อ่ะ นะครับผม ให้ดูทุกมุม ตัวที่ หกพันห้าร้อย พร้อมส่งนะ ตัวนี้ยามาฮ่าแท้ อ่ะ นะครับ มันจะมี เอ อี ซี ตรงเนี้ย แล้วก็ Made in อินโดนีเซียนะครับ อ่า หลังนี่จะมีรอยนิดหน่อยนะ ดูเจ้าของเดิมทำมา กลัวคงจะ เป็นรอยขูดอะไรเยอะก็เลยเอาสีดำแต้มให้นะฮะ <laughs> อ่า ด้านพื้นเนาะเขาลากไปมีอยู่แล้วล่ะ โอเค แต่ด้านหน้าไม่มีปัญหานะครับ สวย เสียงดีนะครับของแท้ยามาฮ่า แต่ตัวนี้จะเป็น เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู เป็นรุ่นใหม่ เอฟเฟกต์หวานๆ สไตล์ยามาฮ่าของแท้นะครับผม บอกทุกตัวทุกขั้นตอนรายละเอียด นะครับ ท่านไหนสนใจ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ อยู่นวนครปทุมธานีนะครับผม คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่ง เอ็ม บี เอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ อ่ะ นี่ท่านไหนสนใจ สอบถามได้เลยนะครับ อี คิว สนใจสอบถามได้ครับผม ข้อสองทางเริ่มต้นพันสอง B อ่า ตัวนี้จะเป็น ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้เนี่ยอยู่ สามพันห้าร้อย ตัวหนึ่ง อีกตัว สามพันสองร้อย สไลด์ สไลด์ตัวสุดท้ายมันวิ่นไปนิดนึงเนี่ยเห็นไหม อ่า มันไม่หักนะ แต่มันวิ่นไปซีกนึงเห็นไหม อ่า มันไม่หักแต่มันวิ่นไปซีกนึงเฉลี่ย สามพันสองร้อย แต่ถ้าตัวสมบูรณ์จะอยู่ สามพันห้าร้อย นะครับผม เบต้าที สามพันห้าร้อย พร้อมส่ง สนใจ แอด ไอ ดี มาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ครับผม โอเคเนาะ ท่านไหนสนใจนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามที่อุดหนุนกันมานะครับใกล้ ใกล้จะสิ้นปีละนะครับผมขอให้ทุกท่านถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะครับ นะถูกวันรางวัลที่หนึ่งกันแล้วมาอุดหนุน PK.Audio นะครับผม ขอบคุณมากๆจากกำลังใจที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับไม่มากก็น้อยเพราะเราไม่ใช่ร้านใหญ่เนาะได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วพยายามสรรหาสิ่งดีมีคุณภาพของแท้นะครับ สนใจ แอด ไอ ดี มาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม เป็นสินค้าถือว่า ในราคานี้หาตัวเทียบยากนะครับทั้งเอฟเฟกต์ทั้งเสียงท่านใช้ก็คงรู้เนาะ อ่าโอเคนะครับผมท่านไหนสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีกิติพงษ์ถาน้อยนะครับตัวนี้นะครับผม ชื่อบัญชีกิติพงษ์ถาน้อยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาเลยนะครับผม อ่า มี เลขบัญชีจะเป็นชื่อกิติพงษ์ถาน้อยเท่านั้นนะครับไม่มีชื่ออื่นนะครับผม <coughs> ท่านไหนสนใจนะครับ แอด ไอ ดี มาถามเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เดินทางมาช่วงท้ายละนะครับไม่มีอะไรเยอะ power หมดขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ อ่าแล้วก็มิกนะครับเสียงดีนะครับ ท่านไหนสนใจแอดไลน์มาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ ก็นำลากันไปขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนโชคดีมีความสุขนะครับผมวันนี้นะครับอำลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ